สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Pim's Studio ค่ะ ห่างหายกันไปนานเลยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอที่พิมพ์อัปโหลดลงช่องก็คลิปล่าสุดก็ตั้งแต่ปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ต้องยอมรับว่าปีที่แล้วพิมพ์ค่อนข้างที่จะยุ่งมากตั้งแต่เริ่มทำไร่ภูพานพิมพ์แล้วก็ มีเรื่องราวของการต่อสู้ในทางกฎหมายเพื่อพืชนางฟ้าสีเขียวของเราก็เลยทำให้เวลาในการที่จะมานั่งถ่ายทำวิดีโอแล้วก็เอามาตัดต่อแล้วก็อัปโหลดเนี่ยค่ะมันลดน้อยลงไปเปิดศักราชใหม่วิดีโอนี้เป็นวิดีโอแรกของปีนี้ค่ะแต่สัญญาว่าปีนี้นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปพิมจะไปเอาวิดีโอคลิปต่างๆที่พิมพ์ถ่ายทำไว้แล้วจากไร่ภูพานพิมพ์เกี่ยวกับการปลูกต่างๆนานาเนี่ยหรือว่าข้อผิดพลาดอะไรก็ตามมาลงให้คุณผู้ชมได้ติดตามนะคะแล้วก็ยังไงก็ฝากคอมเมนต์ฝากติชมด้วยละกันเพราะว่าเรื่องของนางฟ้าเขียวของเราเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ยังใหม่อยู่สำหรับสังคมไทยเราก็อะไรที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ก็ช่วยกันค่ะพิมพ์ก็ไม่ได้รู้เยอะอะไรมากมายถ้าคุณผู้ชมมีความรู้ในด้านไหนแล้วพิมพ์พูดผิดหรือว่ายังไม่รู้ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับ คลิปวิดีโอนี้ขอบคุณคุณผู้ชมนะคะที่ติดตามรับชมเป็นคลิปสั้นๆสวัสดีปีใหม่สำหรับทุกท่านสวัสดีค่ะ